นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังการประชุมแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาลยืนยันว่าประเทศไทยและกัมพูชารับรู้ว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลนี้จะไม่ยอมเสียพื้นที่ประเทศไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวไปให้ใครก็ตามทั้งนี้เรื่องเกาะกูดเป็นเรื่องที่กัมพูชาเองไม่เคยมีปัญหาหรือข้อสงสัยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแค่การเกิดความเข้าใจผิดภายในประเทศไทยเองดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยส่วนเรื่อง MOU 44 นั้นยังอยู่ไม่สามารถยกเลิกได้เนื่องจากต้องเป็นการตกลงระหว่างประเทศ การประชุมคณะกรรมการคัดเลือกประธานกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 จากกำหนดเดิมที่จะมีขึ้นในวันนี้โดยให้เหตุผลว่าต้องใช้เวลาในการพิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้านครบถ้วนโดยการประกาศเลื่อนการประชุมนี้เกิดขึ้นก่อนเวลาที่กลุ่มผู้ชุมนุมกองทัพธรรมและเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเดินทางมาชุมนุมกันใกล้กับธนาคารแห่งประเทศไทยเพียง1ชั่วโมงโดยกองทัพธรรมยื่นรายชื่อ 20,000 คนคัดค้านการเมืองแทรกแซงสำหรับ 3 รายชื่อแคนดิเดตชิงเก้าอี้ประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยได้แก่นายกิติรัตน์ ณ ระนองนายกุลิศสมบัติสิริและนายสุรพลนิติไกรพจน์ พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเปิดเผยความคืบหน้าคดีนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อยซึ่งถูกนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มหลอกลวงเงินว่าขณะนี้มีการสอบปากคำไปแล้วหลายครั้งความคืบหน้าภาพรวมอยู่ที่ 80% ส่วนจะออกหมายเรียกหรือออกหมายจับทนายตั้มนั้นต้องดูพฤติการข้อหาต่างๆประกอบแต่หากหลักฐานใดขัดแย้งหรือมีความไม่ชัดเจนจะเรียกเจ๊อ้อยมาสอบเพิ่มเติมอีกครั้งโดยคาดว่าทนายตั้มจะไม่หนีเพราะเห็นออกหน้าสื่ออยู่ตลอดแต่หากมีการออกไปนอกประเทศจริงก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับคดีและยอมรับว่ามีการตรวจค้นบ้านพักทนายตั้มบางจุดซึ่งจากการตรวจค้นมีประโยชน์ต่อคดี กรณีเพจดังเปิดโปงมีผู้เสียหายถูกหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดังหลอกทำพิธีโรยพระผงกระดูกผีรอบบ้านเพื่อเสริมมงคลหลุมละ1 ล้านกว่าบาทหินและสัตว์มงคลต่างๆรวมกว่า 66 ล้านบาทล่าสุดอาจารย์อ๊อดธนวัฒน์ได้โฟนอินเข้าไปชี้แจงในรายการโหนกระแส ว่าพร้อมที่จะให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายส่วนที่ต้องคืนและเยียวยาได้นัดหมายผู้เสียหายว่าจะคืนตามสัญญาขณะที่นายกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการโหนกระแสเปิดเผยว่าพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าจะส่งเรื่องนี้ไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง